อ่ะนะฮะ
อืม
เห็นพ้องไหมพี่อุ๊ด
อืม
ว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าจะซื้อหุ้นเนี่ยต้องหาพวกที่มันราคาต่ำๆที่มีโอกาสกลับตัวเนี่ย
อืม
ผมทำอย่างนี้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว
ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยหุ้นเหล่านั้นมีเหลือน้อยลงครับ
อ่า
อืม
แต่ยังพอมีอยู่
ค่ะ
อืม
แต่น้อยลงไปเยอะเมื่อก่อนนั้นมันเป็นมหาสมุทรเลย
อืม
แต่วันนี้มันเหลือประมาณกระป๋องน้ำ
ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยววันนี้พลิกกระป๋องน้ำกัน <laughs> เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาหุ้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นหุ้นกระป๋องน้ำมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ครับผมดีดีอ่ะแต่ก่อนอื่นพี่อุ๊ดจะพูดเรื่องภาวะตลาดช่วงนี้ที่มันดูผันผวนหน่อยไหมเป็นการผันผวนในที่สูงอ่ะเชิญฮะ
เออ มันยังไง
คือเหมือนที่วิธีคิดที่ผมคิดน่ะเหมือนกับที่ตอนสัมมนานะที่ผมบอกว่าตลาดหุ้นน่ะมันแยกเป็นสองชุด
ค่ะ
ชุดที่1คือชุดได้นายกก็155 1560นี่คือชุดนายก
ค่ะ
ชุดที่2คือชุดครม.
อืม
เดี๋ยววันนี้เราก็น่าจะรู้แล้วครับใครนั่งตำแหน่งไหน ชุดนั้นก็จะอยู่ในโซน
ค่ะ
1570 ถึง 90 ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราคาดการณ์ในนโยบายตรงนั้น
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราเห็นคาดการณ์มาแล้ว นโยบายส่วนใหญ่ ท่านไปที่ไหนหุ้นขึ้น อย่างเช่นท่านไปสนามบินสุวรรณภูมิหุ้นก็ขึ้น ท่านไปที่ไหนมาวันนี้เดี๋ยววันนี้ท่านจะไปสมุทร
อืม สมคร
สงคราม
อืม
อืม
ไม่รู้พวกหุ้นอาหารทะเลจะขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็
อืม
แถวห้องเย็นนะเออ
นั่นแหละเรื่องครม.ก็จะทำเป็นอีกชุดหนึ่งมันตรงนี้ผมมองตลาดว่าตลาดตอนนี้กำลังรอในเรื่องตรงนั้นอยู่ ตลาดมันก็เลยแนวไซด์เวย์สำหรับผมเองเนี่ย
อืม
ผมจะบอกว่าจากจุดที่เราเล่นมาก่อนหน้านี้3อาทิตย์ใคร ส่วนใหญ่แล้วผมเชื่อว่าจะรวยขึ้น เราจะรวยกันขึ้น เพราะว่าหุ้นเนี่ยราคาต่ำมันมากันโอ้โหแบบเยอะจน
อืม
ไม่รู้จะเลือกตัวไหนอะ
ค่ะ
นะครับไม่รู้จะเลือกตัวไหน แต่ว่าในจากนี้ไปเนี่ยจากวันนี้หรือจากสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเนี่ย มันจะยากขึ้นแล้วนะมันจะเป็นสัปดาห์ที่มันเมื่อก่อนเราจะโยนหว่านไปเลยอะหว่านยังได้กำไรอะ
อืม
แต่จากสัปดาห์หน้าเราหว่านไปไม่ได้กำไรฮะ
อืม
หว่านไปเนี่ยอาจจะวืบได้นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ผมมองตลาดแบบนี้ฮะก็จุดที่ดีที่สุดสำหรับคนที่เป็นพวกเทาๆอย่างพวกผมเนี่ย
อืม
คือนัก speculate อะไรพวกเนี้ย มันกำลังจะผ่านไป จากวันนี้ไปเราจะต้องทำงานเยอะขึ้น เราจะต้องดูแลหุ้นเยอะขึ้น ต้องเข้าใจหุ้นตัวนั้นว่าทำไมเราต้องซื้อหุ้นตัวนั้นต่อ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีไอเดียว่า เวลาเขาเลือกหุ้นหลักๆเนี่ยหรือที่ผมใช้เนี่ยมันใช้ยังไง แล้วก็มีหุ้นใน list บางตัววันนี้ผม list มาให้ประมาณสัก 6-7 ตัวเนี่ย
ค่ะ
แล้วแต่ละคนก็ไปทำการบ้านดูกันแล้วกันว่า จะเอาต่อไหมนะครับ
ค่ะ
อ้าวเอาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเอาวิธีคิดเลือกของการเลือกหุ้นกันก่อนเลยแล้วกัน
ค่ะ
เลือกหุ้นเพิ่นผมไม่ได้พิมพ์มานะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกแยกเป็น3หัวข้อนะ
ค่ะ
วิธีการเลือกหุ้นจะจดหรือจะอะไรก็ได้มาฟังทีหลังก็ได้ ข้อที่1เนี่ย นะครับ ข้อที่1เนี่ยก็คือว่า เราควรจะต้องเลือกหุ้นจาก ราคาเป็นหลักก่อน แต่ละคนก็จะมีระบบราคา search สแกนแล้วแต่เอาราคาบางคนใช้ RSI ต่ำกว่า 30 หรือว่า 30 เดี๋ยวนี้ RSI 30 RSI 14 วัน RSI ต่ำกว่า 30 มาหายาก ส่วนใหญ่เราก็อยู่ในช่วงที่ต่ำๆนะ ตอนนี้ก็ประมาณ 30-40 นี่ก็ถือว่าต่ำนะครับ ราคาลงมามากที่สุดในรอบ 3 เดือน 6 เดือนแล้วแต่ นะครับ แล้วก็ มี volume เข้า เริ่มมี volume เข้า แล้วก็ราคาเริ่มวกกลับ พูดง่ายๆคล้ายๆตัว J เพราะฉะนั้นไปมองหาหุ้นที่เป็นทรงตัว J ให้ได้ ซึ่งอย่างผมเองผมก็จะมีระบบสแกนที่สามารถดึงหุ้นตัว J ขึ้นมาได้นะครับ ก็คือว่าลงมาลึกแล้วก็เริ่มมี volume กลับขึ้นมา นี่คือข้อแรกครับ เวลาเราสแกนหุ้นเนี่ยเราสแกนจากอันนี้ง่ายที่สุด นะครับ เราจะง่ายที่สุดอย่าไปหาของดีแบบอย่างอื่นแต่วิธีง่ายๆสุดจากราคาเนี่ยง่ายสุดเพราะว่า เรากำลังหาหุ้นราคาต่ำเพราะเนี่ยราคาต้องเป็นตัวแรกที่เราหาก่อนหาหุ้นตัว J ให้ได้ อาจจะเป็น 10-20 ตัว
อืม
อันที่2มาสแกนอันที่2คือ สแกนหาว่า เราเพิ่งผ่านช่วงผลประกอบการใช่ไหมครับ ทุกคนควรจะไปนั่งฟัง Opp Day ไปนั่งฟังบทวิเคราะห์ที่นักวิเคราะห์เขียนออกมา ว่าประโยคที่เราหาก็คือว่า ผลประกอบการไตรมาสที่2เป็นผลประกอบการที่ต่ำสุด
อืม
เยอะครับ หุ้นที่ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกินครึ่งมาจากคำนี้ว่าไตรมาสที่2มันผ่านจุดที่แย่ไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าอย่าลืมว่าเราเจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่อง demand แล้วก็ต้นทุนพลังงานเนี่ยมาตั้งแต่ไตรมาสที่4ที่1แล้วก็ที่2ที่2เห็นค่อนข้างชัดเลยแล้ววันหยุดไตรมาสที่2เยอะเพราะฉะนั้นผู้บริหารคนไหนพูดว่า bottom out ไปแล้ว สมมุติว่าคุณได้ list ของการสแกนข้อ1มาประมาณ30ตัว
อืม
คุณก็มาดูว่าข้อที่2เนี่ยมีใครพูด bottom out คุณก็เช็ค list ใน30ตัวนั้นไป ถูกไหมคุณอาจจะเหลือประมาณ10ตัว อาจจะประมาณเหลือประมาณ15ตัว ข้อที่3เป็นผลพวงจากข้อที่2ก็คือ ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอดีกว่าไหม
เอาเลยฮะ
ค่ะ
อันนี้จะใช้หน้าจอแล้วนะครับ
อืม
มีเวลาถึงอีกประมาณ7นาทีโอเค ข้อที่3นี่ฟังดีๆนะ ให้เราหาหุ้นที่นักวิเคราะห์เนี่ยเราเป็นลูกค้าแต่ละโบรกถูกไหมแต่ละโบรกเนี่ยจะมีเป็นพวก
ค่ะ
earning sheet หรือเป็น earning guide อยู่ทุกโบรกมีฮะทุกโบรกมีอย่างดาโอก็มีไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับในเว็บไซต์ให้มามองหาอะไรมองหาว่านักวิเคราะห์เนี่ย
ค่ะ
เขา recommend sell ตัวไหนบ้าง
อืม
อ่า
ในอยากให้ไปดูบทวิเคราะห์ย้อนหลังด้วยสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะ
ค่ะ
sell ตัวไหนบ้างไปดาวน์โหลดมาก็ได้ของ sell 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว ก่อนที่เขาจะมีการอัปเกรดเราจะเห็นคำว่า sell บ่อยๆนะครับตัวไหน sell บ้างก็บางคนก็มีระบบ Excel ก็สแกนกันไปนะอย่างเช่นอันนี้ผมเดาให้ดูนะ อย่างเนี้ย อ่ะเนี่ย sell มีทั้งหมดเนี่ยกี่ตัวเนี่ยของผมเองก็มีเนี่ยประมาณเนี้ย กี่ตัว10กว่าตัว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเปิด
ค่ะ
earning guide ดูก็ดูช่องนี้ครับว่ามี sell มาทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยช่องนี้แหละนะครับกี่ตัวเนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยๆเลย มองหา ทำไมต้องมองหาเพราะว่าสืบเนื่องจากข้อที่2คือว่า ผู้บริหารพูดว่ามัน bottom out ไปแล้วเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร เราควรจะไปหาหุ้นที่นักวิเคราะห์เคยมองลบไว้ก่อน ยิ่งเป็นขายยิ่งดีเลย
อืม
ขายเสร็จปุ๊บต้องบอกว่าอ่ะ
อืม
พอได้หุ้นมาขายประมาณ10ตัวเพราะฉะนั้นเอา10ตัวนี้มา match กับไอ้หุ้นที่ได้ข้อที่2อีกเมื่อกี้บอกว่าเหลือ15ใช่ไหมหมดได้มา10ตัวคุณเอามา match อีกแสดงให้เห็นว่า หุ้นนี้คือชุดนี้คือชุดที่เราต้องการแล้ว ก็คือนักวิเคราะห์มีโอกาส
อ๋อ
ที่จะอัปเกรดราคาหุ้นขึ้น สูตรพื้นฐานง่ายๆที่ผมใช้คือเมื่อไหร่ก็ตามนักวิเคราะห์อัปเกรดหุ้นครั้งเกินครั้งที่3ให้ขายหุ้นอัปเกรดนะแต่ถ้า downgrade ครั้งที่3ให้ซื้อหุ้นเพราะว่าแสดงให้เห็นว่าราคาหุ้นน่ะมันก็จะลงมาเยอะแล้วด้วย
อืม
คือพูดได้ง่ายมาสะท้อนไปหมดแล้วนะ หุ้นที่เห็นส่วนใหญ่ไม่เชื่อฮะลองไปดูครับหุ้นที่ขึ้นมาวกวกกลับมาช่วงนี้ หลายๆตัวมา จากวิธีแบบนี้คือคนไปมอง bottom out ไอ้คนไปมองราคาลงแล้วก็พอ bottom out ผู้บริหารพูด bottom out ปุ๊บ แล้วก็ไปดูนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์ก็เตรียมบางคนก็อัปเกรดเลยในวันนั้นบางคนก็เตรียมจะอัปเกรดพวกนั้นน่ะยิ่งเตรียมจะอัปเกรดน่ะยิ่งดีคือนักวิเคราะห์ยังไม่ทำไงเราจะได้ซื้อหุ้นที่ราคายังไม่ขึ้นนะครับนี่คือวิธีคิด3วิธีคิดนี้นะครับก็
อืม
ถ้าถามว่าแล้วอย่างนี้ คือเราจะได้หุ้นอะไรมาบ้างผมว่าหลายๆตัวที่เราแนะนำไปก่อนหน้านี้พวกคาราบาวพวก KCE HANA เนี่ยก็คือ concept นี้หมด ซึ่งวันนั้นน่ะหุ้นตัวนี้มันพวกนี้มันขึ้นมาหมดแล้วนะครับมันขึ้นมาหมดแล้วเพราะเนี่ย KC คาราบาว KCE HANA พวกนี้มันก็จะเป็นชุดที่เคยขึ้นมาแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ก็ลักษณะโดยเทคนิคเดียวกันคราวนี้ถามว่ามันมีอะไรเหลืออยู่บ้างผมจะแนะนำให้รายตัวนะมันมีทั้งหมดที่ผมนั่งอ่านเล่นๆในวันนี้มีทั้งหมดที่เป็นตัวน่ะเรียกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยดีกว่าเพราะมันจะขึ้นจริงหรือเปล่าหรือจะขึ้นได้อีกหรือเปล่าไม่รู้ก็คือมีผู้ต้องสงสัยอยู่7รายนะครับ
อ่า อืม อ้าวไม่รู้เลย
ไม่รวมไอ้นี่นะ JKN นะ
อ่ะเจ็ดลายนั้นคือ
ไม่รวมนะ 7รายนั้นคือตัวแรกนะครับที่ผมไล่ตามที่ผมเขียนนะผมไม่ได้ไล่ตามความชอบนะไทยไลฟ์ TLI
อืม
อ๋อ
เปิดงบไปดูครับไทยไลฟ์กำไรไม่ค่อยดี นะครับกำไรไม่ค่อยดีแต่ว่าผมให้ดูตรงนี้
ค่ะ
จริงๆไทยไลฟ์มันอยู่ในทรงราคาหมดแล้วนะทั้งหมดอยู่ในนี้มันทรงราคาต่ำหมดอ่ะไทยไลฟ์เนี่ยกำไรเขาไม่ค่อยดีผมให้ดูตรงนี้ให้ดูเป็นกำไรรายไตรมาสครับ ใครมีระบบนี้ก็จะใครมีระบบที่สามารถดูแบบนี้ได้ก็จะสะดวกขึ้นมากขึ้นนะครับเนี่ยกำไรเนี่ยมันไม่ค่อยดีใน2ไตรมาสที่ผ่านมาเพราะว่า1เขาไปตั้งสำรองสตาร์ค2งวดเลย สตาร์เขาถือไป400ล้านหรือไงไม่รู้อะต้องไปตั้งสำรองนะครับแล้วก็ข้อที่2คือผมไปแงะ
อืม
MD&A มา ว่าเขาบอกว่า กำไรของเขาเนี่ยเรื่องประกันน่ะที่ผมดูไม่เท่าไหร่หรอกแต่กำไรเขามาจากการลงทุนการลงทุนมาจากเรื่องของดอกเบี้ยขึ้นที่มันจะดีเพราะเนี่ยตอนนี้ bond yield มันขึ้นเพราะฉะนั้นผมเดาได้ว่าไทยไลฟ์ควรจะดีซึ่งอันนี้ก็คือหุ้นที่ ดาโอเนี่ยเอาเข้ามาเชียร์ในเมื่อหลายวันก่อนแล้วก็เราก็ขายไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็คือในเชียร์ในช่วงที่มันตั้งทรงนี่แหละแล้วก็ขายไปรู้สึกวันที่แดงนี่แหละนะครับเราขายไปวันเช้าวันนั้นเลยหรือยังไงนะฮะลองผมจำวันไม่ได้จริงเป็นคนทำเองแหละแต่จำไม่ได้
อืม อืม
นี่แหละคือตัวอย่างข้อที่1เราใช้คำว่า bottom out มาดูประกอบเรื่องราคาหุ้นน่ะทั้งหมดที่ผมพูดทั้ง7ตัวนี้มันต่ำอยู่แล้วไม่ต้องดูราคาก็ได้นะครับตัวที่2ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง SCGP เนี่ยเพิ่งเอาเข้าเมื่อวานตอนเช้า จริงๆเหตุผลที่เอาเข้าเนี่ยก็คือ1ก็เหมือนกันฮะราคาลงอยู่ล่างๆแล้วก็เริ่มมี volume นะครับแล้วก็ผลประกอบการเริ่มจริงๆอันนี้เริ่มฟื้นแล้วนะครับแล้วผมไปดูอีกข้อหนึ่งก็คือราคาถ่านหินครับราคาถ่านหินของปัจจุบันล่าสุดเนี่ยมันลงมาจาก160กว่าๆเหลือ158เหรียญเคย peak 300กว่าเหรียญกับ400เหรียญแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ต้นทุนของ SCGP เนี่ยกำลังจะลงอาจมีปัญหาเรื่องจีนอยู่บ้างแต่ว่าหรือว่าเศรษฐกิจโลกอยู่บ้างแต่ว่า คีย์ของมันที่เขากระทบตัวเขาเองจริงๆอ่ะคือต้นทุนสูงต้นทุนวัตถุดิบบ้างต้นทุนอะไรบ้างสูง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นจังหวะในการซื้อนะครับก็ SCGP ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้มีมุมมองในเรื่องของราคาถ่านหินกับเรื่อง turnaround นะครับตัวที่3จะเป็น IVL เนี่ยเพิ่งเอาเข้าสดๆร้อนๆในวันนี้เลย เรานั่งดู IVL มาตลอดเรายังไม่กล้าซื้อเพราะตอนที่ช็อตที่มันตกมาจาก
อืม
ช็อตที่เขาตกมาจาก30บาทเนี่ยมันเป็นช็อตที่น่ากลัวเหมือนกันเราก็ลองว่าเอ้ยทำไมราคา cotton ขึ้นแล้วแต่เขายังไม่ขึ้นเนี่ยราคามันลงมาเราก็นั่งรอวันให้เขาแบบประเภทประคองตัวเองได้แล้วเริ่มมี volume กลับเข้ามาซึ่งใครที่ดูเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ย volume เริ่มเข้าชัดเจนแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็เลยเราก็เลยตัดสินใจเอาตัว IVL เข้าถ้าเกิด IVL เนี่ยกลับมาดูอีกนิดนึงว่าองค์ประกอบตัวหนึ่งที่ผมใช้ในการดูเนี่ยก็คือราคา cotton เนี่ย นะครับก็คือหน้าที่ จริงๆสไลด์พวกนี้อยู่ใน เว็บไซต์ของตัว ดาโอ นะดาวน์โหลดได้เลยนะครับเนี่ยฮะราคา cotton ซึ่งอิงกับจีนเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้ว
รีบเดี๋ยวพี่โทรกลับ
เออเออ
นะครับก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็มองว่าเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเล่นก่อนหน้าเนี่ย
ครับต่อได้เลยครับ
cotton ขึ้นแต่ IVL ลงผมก็แค่รอราคาอย่างเดียวแล้วพอราคาเขาเริ่ม settle ได้ผมก็วันนี้ก็เลยแนะนำซื้อเป็น IVL นะครับนี่คือเหตุผล Kerry เองเนี่ย
โอเคอรี่อ้าว
ทุกคนเบือนหน้าหนีหมด มันจะขาดทุนอะไรกันนักหนา แต่ว่าผมก็นั่งเฝ้ามาหลายวัน ว่าเฮ้ยมันเริ่มมีแล้วมันเริ่มมีเวลามันเริ่มมี story มีอะไรเข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะที่คนสนใจนะครับ ก็ผมว่าเคอรี่ก็เป็นจุดหนึ่งแต่ว่าเคอรี่ยังมีความเสี่ยงอยู่ในเรื่องธุรกิจ แต่อย่าลืมนะราคามันลงมาลึกมากเพราะฉะนั้นเนี่ย มันตอบยากมากครับ ใครที่สามารถหาคำตอบได้ว่า จาก20กว่าบาทมั้งใช่ไหม20 30 บาทเนี่ยลงมาเหลือ 8 บาท
ครับ
มันคือส่วนที่ลบพอหรือยัง ถ้าพอเนี่ยมันก็จะได้มันตรงนี้ต้องวิเคราะห์ต่อช็อตคนจะเล่นเคอรี่ต้องไปวิเคราะห์อุตสาหกรรมว่าเฮ้ยเขาจะโอเคไหม เขาจะฟื้นไหมหรือที่สำคัญคือ ใครจะมาเทคโอเวอร์เคอรี่หรือเปล่า อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าเอาไปดูกันนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับว่าผมจะมีเหตุผลในการคิดว่า ทำไมมันถึงเราถึงเป็นหุ้นที่ไปอยู่ใน 7 ตัวที่เราควรจะนั่งดูเขา อีกอันหนึ่งคือ VGI VGI ก็เคยเจอผลกระทบมาจากกลุ่ม
อืม
เพราะว่าไปเกี่ยวพันกับเคอรี่ด้วย ก็คือกลุ่ม BTS นั่นแหละ ราคาหุ้นก็ลงมาเหมือนกัน แล้วก็เริ่มตั้งทรงกลับมาเหมือนกัน นะครับ VGI อาจจะมีประเด็นเรื่อง BTS อยู่ เพราะว่า BTS มีเรื่องการขยายอะไรพวกนี้ซึ่งยังไม่ไปตามที่คิดเนี่ย VGI ก็ราคาต่ำก็น่าสนใจแล้ว volume ก็เริ่มเข้าด้วย VGI เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อีก 2 ตัวที่เหลือ ก็คือ Precious Shipping เมื่อกี้ที่ผมลืมบอกทั้งหมดเนี่ยมีหุ้นส่วนใหญ่ใน 7 ตัวเนี่ยมันเป็นหุ้นที่มามีผลกระทบมาจากตัวจีนนะที่ราคาลงมามันเนี่ยผมจะให้ความสนใจจีนว่าถ้าเกิดหุ้นที่จีนหุ้นจีนเนี่ยหรืออิงจีนเริ่มขึ้นเนี่ย ใน list ตัวนั้นมีตัวไหนบ้างก็เราเลือกตัวนั้น Precious ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ ราคาต่ำมากนะครับ9บาท25 ราคา BDI ก็เริ่มทยอยขึ้น คนเริ่มมา bet ในฝั่งเริ่มจีนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย Precious ก็จะเป็น1ใน 7 ตัวนั้นที่ควรจะไปนั่งดู แล้วสุดท้ายคือ STA ครับ ไม่รู้ทันหุ้นลงหนังสือพิมพ์หรือเปล่าเรื่องของนโยบายที่รัฐจะสนับสนุน
อ่าใช่ละ
การผลิตยางรถยนต์ในประเทศถูกไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
ครับ
โอเคครับ นั่นแหละ ผมว่าตรงนั้นแหละเป็นตัวช่วยนะครับ
<chuckles>
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ STA ก็คือตัวอิงกับจีนเหมือนกัน ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาหุ้นไม่ว่าจะเป็น NER หรือ STA เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ถูกกระทบมาจากเรื่องจีนส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องราคา รวมถึงเรื่องเศรษฐกิจโลกส่วนหนึ่ง เพราะว่ารถยนต์เนี่ยพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันจะขายได้น้อยลง ใครไม่ชอบ STA ก็ไปที่ NER ก็ได้นะครับ เพราะ NER เองผมก็คุ้นเคยเขาอยู่ ก็เป็นหุ้นที่ก็ค่อนข้างดี แล้วก็ผมว่าถ้าเกิดมีเรื่องยางอะไรแบบนี้เนี่ย ก็ไปที่ NER ก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นตัวที่ 8 ก็ได้นะฮะ ก็นี่ครับเป็นไอเดียครับว่าวิธีช็อตที่ 1 คือเลือกราคาก่อน ช็อตที่ 2 ไปดูว่าไปฟังว่าผู้บริหารนั้นเนี่ยเขามองธุรกิจเขา bottom หรือยังนะครับ หรือไม่ก็วิเคราะห์เองก็ได้ครับว่า bottom หรือยังถ้า bottom ก็ไปดูข้อที่ 3 คือว่า อันนี้ถ้าข้อที่ 3 เป็น option มีหรือไม่มีก็ได้นะ ถ้ามีก็ดีคือว่านักวิเคราะห์นั้นเนี่ยเขาแนะนำเป็นขายอยู่
ค่ะ
หรือแนะนำเป็นโฮอยู่นะครับ ซึ่งอันนั้นน่ะนักวิเคราะห์มีโอกาสอัปเกรดขึ้น อันนี้จะเป็นดี
อืม
ถ้าเกิดมันตรงข้อที่ 3 ด้วยเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย ซึ่งผมก็ใช้เทคนิคข้อที่3เนี่ยอยู่บ่อยๆครับ
ครับ
ซึ่งมันได้ผลนะครับ
สุดยอดวันนี้สุดยอดจริงๆขอบพระคุณมากๆครับพี่มงคลครับ
<chuckles> ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ